สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้อยู่บ้านแล้วก็ทำสวนช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยครับ นี่ก็ช่วงที่ถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้ก็ฝนตกปล่อยๆ ช่วงที่เข้าสู่หน้าฝนแล้วก็ฝนตกแบบนี้ เราจะมาขยายพันธุ์ต้นไม้ที่สวนเรากันครับ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ไม้ด่างตัวต้นหนึ่งนะฮะที่เราเพิ่งซื้อมาในช่วง 3 เดือนก่อนหน้านั้นก็คือหูช้างด่างเหลืองครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะโลคาเซียกาเกียนา หูช้างด่างเหลือง ลักษณะก็ประมาณนี้ อันนี้คือเลี้ยงในเข่งนะฮะ ใหญ่มากๆเลย ใบก็จะเป็นใบสมชื่อก็เลยคือหูช้างนะฮะ เป็นหูช้างใหญ่ๆนั่นแหละนะ แล้วก็สีเหลืองครับ เป็นด่างสีเหลืองสวยมากเลย มองเหมือนงานศิลปะไม่เบื่อ มองแล้วก็ชื่นใจนะฮะ จรรโลงใจมากๆเลย หูช้างด่างเหลืองเนี่ย เป็นไม้ด่างที่เมื่อก่อนนี่ราคาแพงมาก ต้องบอกว่าหูช้างด่างเหลืองนี่หาซื้อกันไม่ค่อยได้ เพราะราคาแพงมาก เล่นเฉพาะคนที่มีเงิน แต่พอมีจำนวนมากขึ้นเนี่ย ราคาของหูช้างด่างเหลืองก็ลดลงมาเป็นระดับที่พื้นทั่วไป ผมว่าราคานี้กำลังดีช่วงตลาดช่วงนี้นะฮะ คนทั่วไปสามารถที่จะเอื้อมถึงซื้อมาประดับบ้านประดับสวนประดับร้านคาเฟ่ต่างๆได้ จริงๆคนที่ทำสวนเนี่ยผมมองว่าเป็นคนที่มีความอดทนแล้วก็ใส่ใจกับสิ่งที่เราปลูกนะครับ รวมทั้งเวลาที่ผ่านไปในแต่ละวันจะไวมาก เหมือนเล่นกับเวลา คนที่ทำสวนก็จะมองเวลาเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น เพราะจะมีช่วงระยะ เวลาแห่งการรอการเก็บเกี่ยว แล้วก็การชื่นชม มันจะมีช่วงเวลาการมองเวลาก็แตกต่าง ก่อนทำสวนก็อย่าลืมเปิดเพลงฟังด้วยนะฮะ เราจะได้ <laughs> มีความสุขในระหว่างทำสวน ทำสวนไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย ฟังคอคอนะฮะ เอาไว้ ตรงนี้มือถือเรา จากนั้นก็ใส่ถุงมือฮะ ใส่ถุงมือ การแยกหน่อหูช้างด่างเหลืองมีหลายวิธี แต่ละวิธีก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ใช้ได้ผลหมดเลยนะครับ บางท่านอาจจะแยกทีละต้นทีละต้นก็ได้ แต่บางท่านอาจจะเท แต่ผมเนี่ยจะชอบเทเพื่อจะได้ดูไข่ของ ไอหูช้างด่างเหลืองเราด้วยครับ เตรียมปูนแดงครับ แล้วก็เตรียมคัตเตอร์นะฮะ ไว้ทำสวนเราวันนี้ อาจจะมีน้ำขังหน่อยนะฮะ เพราะเมื่อกี้นี้ฝนตก ตกหนักมาก ตกแบบแรงจริงๆเลยนะครับ ผมขออนุญาตเท ผมก็จะทำการเท ดึงต้นไม้เราออกจาก เข่งเลยนะครับ ออกจากเข่งเลย จากนั้นเราก็จะมาดู ว่ามีไข่ไหมครับ ก็ค่อยๆแคะหาไข่แล้วก็หา หน่อนะฮะ ไปเรื่อยๆ เราเตรียมอันนี้ไว้ใส่ไข่นะฮะ เผื่อจะเจอไข่ ทีนี้เราก็ค่อยๆแคะดูครับว่ามีไข่ไหม โอ้ไข่มีเยอะนะฮะ อันนี้1ไข่ละ ไข่จะเล็กๆหน่อย เนี่ยนะฮะ เราก็ค่อยๆค่อยๆรื้อดูครับ ค่อยๆรื้อดู อันนี้ไข่ที่2ครับ 2ไข่ละ อันนี้ไข่ที่3ครับ 3ไข่ ทีนี้เราก็ พอเราหาไข่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย หาไปเรื่อยๆนะครับ มีกิ้งกือมีอะไรอยู่ในใต้ดินหมดเลยครับ อาจจะเป็นรากของต้นไม้เราครับ นี่ไงเจอไข่แล้ว ไข่ครับผม4ไข่ละ4ไข่แล้วครับโอ้นี่ไข่ใหญ่มากเลย5ไข่ครับ ดินปลูกเราก็จะเป็น หินภูเขาไฟครับหินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็มีใบก้ามปูพร้อมกับ กาบมะพร้าวสับ หลังจากที่เราหาไข่หูช้างด่างเหลืองนะครับก็ได้ประมาณสัก1 2 3 4 5 6 6 ฟองด้วยกันเดี๋ยวเราจะไปชำนะฮะไข่บอลกระดาษไอ้ไข่หูช้างด่างเหลืองพูดผิดนะครับอันนี้จะเป็นหูช้างด่างเหลือง ทีนี้เราก็ทำการตัดนะครับ ตัดโดยหน่อเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะเวลาตัดก็ให้ติดรากมาด้วยครับอันนี้น่าจะทำเป็นกันทุกคนนะ <laughs> น่าจะเชี่ยวชาญอยู่จริงๆการตัดนี้ก็ไม่ยากนะฮะแต่ว่าค่อนข้างจะเหนียวหน่อย นี่ไงอันนี้1ต้นครับ โอ้ต้นใหญ่มากมี3ใบ แล้วก็ ต้นที่2ครับ ให้ติดรากมาด้วยนะฮะถ้าติดรากมาด้วยเขาก็จะโตไว หลายท่านถามว่าถ้าเราไม่แยกหน่อเนี่ยเขาจะแย่งอาหารกันไหมจริงๆเขาไม่แย่งอาหารนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันเนี่ยจะไม่แย่งอาหารกันแต่เขาจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆครับแบบนี้ หน่อค่อนข้างใหญ่ครับใหญ่มากนี่หน่อใหญ่จริงๆเลย4เลยอ่ะโอ้โหได้เยอะมาก แล้วมีอีกไข่โอ้นี่เจอไข่อีกไข่หนึ่งละ โอ้นี่ไข่ใหญ่มาก นี่นะ ไข่มันจะอยู่ตามรากครับแค่ไข่นี่แหละมันจะโตแล้วกลายเป็นต้นอ่อน โอ้ไข่เยอะมากเลยอ่ะนี่อีกไข่หนึ่ง จากนั้นก็ ตัดต่อครับ ตัดอย่างนี้เลยครับนี่เลย4ต้นเลยนะฮะบอลกระดาษไอ้หูช้างด่างเหลืองต้นนี้จากนั้นเราก็นำปูน แดงครับ ปูนแดงนี่แหละมาทาแผลต้นไม้เราการทาปูนแดงก็ป้องกันเชื้อราครับ ตรงแผลที่เราตัดอันนี้ต้นแม่นะฮะเดี๋ยวเรานำต้นแม่ลงปลูก ปกติเลย โอ้ใหญ่สวยเนาะนี่สวยมากเลยต้นแม่ แล้วก็นี่จะเป็นต้นลูกครับ ต้นลูกต้นที่1นี่ขอให้มีรากติดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะครับ ผมไม่ได้อบนะครับที่สวนผมก็จะ ลงปลูกเลย เอาปูนแดงมาป้ายตรงแผลนะฮะรอยแผล บีบีหนูไปรอพ่อในบ้านไหมลูกบีบี บีบีหนูไปรอพ่อในบ้านไป ไม่ต้องมานั่งเฝ้าพ่อแล้วไปรอในบ้านเลยบีบีไปลูกไปเข้าบ้านไป ไปเร็ว เร็วเข้าฝนมาแล้วนะฝนตกแล้วเร็วๆบีบีเอ้ย ไปเข้าบ้านไป ครับเราจะมาเตรียมดินปลูกหูช้างด่างเหลืองกันนะฮะอันนี้คือต้นหูช้างด่างเหลืองที่เราเพิ่งแยกหน่อจากต้นแม่มาเราจะปรุงดินปลูกใหม่เลยนะฮะลักษณะของดินปลูกที่ดีต้องโปร่งโล่งแล้วก็น้ำไม่ขังก็ที่สวนผมก็จะใช้กาบมะพร้าวสับครับแช่น้ำ เพอร์ไลท์ครับดินดำทั่วไป ใบก้ามปูหมักครับแล้วก็หินภูเขาไฟแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญก็คือปุ๋ยละลายช้านะฮะสัก1ช้อนโต๊ะครับก็สูตรดินปลูกไม่แน่นอนครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสูตรดินปลูกแต่ละสวนเนี่ยไม่เท่ากันบางท่านอาจจะใช้แค่กาบมะพร้าวสับกับ มูลขี้วัวขี้ควายก็ได้ปุ๋ยคอกก็ได้นะครับไม่มีผิดมีถูกขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรุงดินแบบไหนมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะผมว่าดินปลูกของแต่ละสวนเนี่ยมันจะเป็นให้ความรู้สึกถึงว่ามันไม่เหมือนกันดีอ่ะในมุมมองผมนะแล้วก็ผสม ส่วนผสมของดินปลูกเราเนี่ยให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้า เครื่องปลูกเราให้เข้ากันจากนั้นก็เตรียมกระถางนะครับอย่าลืมรองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวแช่น้ำนะครับกากมะพร้าวสับแช่น้ำก็ใส่ดินปลูกที่เราผสมลงไป จากนั้นก็นำต้น หูช้างด่างเหลืองครับที่เราเพิ่งแยกหน่อเนี่ยใส่ลงไปเขาจะมีรากติดมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเติมอีกนิดหน่อยนะฮะให้มันนูนขึ้นมาหน่อย ก็ใส่ลงไปเลยใช้กระถาง8นิ้วเลยนะครับเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างใหญ่ ใช้กระถาง8นิ้วเลยครับ บางท่านอาจจะใช้แค่หินภูเขาไฟกับใบก้ามปูก็ได้ไม่มีผิดมีถูกครับมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการปรุงเครื่องปลูกขอให้ ร่วนซุยแล้วก็น้ำไม่ขังแค่นั้นเองครับอันนี้มันก็จะเบาๆหน่อย มาต้นที่2ครับทำเหมือนกันคือรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับครับแล้วก็นำดินปลูกที่เราผสมเนี่ยใส่ลงไป แบบนี้ครับแล้วก็ใส่ต้นหูช้างด่างเหลืองที่เราเพิ่งแยกหน่อลงไปครับ อันนี้จะรากจะเยอะหน่อย แล้วก็ใส่ดินของเราที่เราทำการผสมลงไป กระถาง8นิ้วนะฮะอันนี้ใช้กระถาง8นิ้วเลย ต้องค่อนข้างใหญ่มากๆ เพราะว่าต้นเขาใหญ่ครับ วันนี้เราก็ทำการแยกหน่อหูช้างด่างเหลืองเรียบร้อยแล้วนะฮะจากต้นแม่1ต้นตอนนี้ได้ลูกที่เกิดจากหน่อ1 2 3 4ต้น4ต้นด้วยกันถือว่าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ได้ไข่อีกประมาณ6ฟองไข่ผมก็จะเอาใส่กล่องแล้วก็วางบนวัสดุชำที่เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำนะฮะก็ตั้งไว้ในร่มส่วนอันนี้คือหน่อ4หน่อทีนี้ก็จะเริ่มจากต้นแม่ต้นที่1ก็จะมีลูกอีก4นะครับผมตอนนี้5ต้นแล้วหูช้างด่างเหลืองเราเห็นไหมครับว่า ซื้อต้นไม้มาต้นหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ลูกได้หลานแล้วก็ออกลูกหลานเต็มไปหมดทีนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าจำหน่ายจ่ายแจกฟรีหรือจะให้เพื่อนหรือจะปลูกประดับเต็มไปหมดเลยก็ขึ้นอยู่กับเรานะฮะตอนนี้หูช้างด่างเหลืองก็ราคาพื้นๆทั่วไปแล้ว500 1,000 1,500 2,000แล้วแต่ขนาดต้นแล้วก็ความด่างนะครับอาจจะไปไกล ต้นใหญ่ๆจะไปไกลสูงสุดถึง 3,000 ถึง 5,000 เป็นราคาที่โอเค คนทั่วไปสามารถซื้อได้ง่าย เพราะว่ามีกำลังความสามารถในการซื้อนะฮะถ้าเมื่อก่อนหิวราคาหลักแสนหลักล้านนี่คือไม่ไหวนะตอนนี้คือเห็นไหมคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยสามารถซื้อมาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆให้เต็มสวนไปเลย ครับผมวันนี้ก็อยู่บ้านกับบีบีกับโซนี่นะฮะนี่พาบีบีกับโซนี่มาเล่นที่สวนด้วยบีบีก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยให้อุ้มแล้วตั้งแต่เป็นหนุ่มแล้วเนี่ยไม่ค่อยให้พ่ออุ้มละ <laughs> โซนี่ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับฝนตกอีกแล้วฝนตกบ่อยมากเลยเนี่ยเพิ่งทำสวนเสร็จปั๊บก็ตกเลยนะฮะลาทุกท่านแล้วนะฮะอย่าลืมอยู่บ้านทำสวนแล้วก็ขยายต้นไม้ที่สวนเรานะครับสวัสดีครับ